บ่ได้ถ่ายตอนเป็นตัว พริกแกง เครื่องก็ลืมถ่ายครับ จะสิบอกว่าใส่หยังแหน่ในคลิป เตรียมแล้วครับ ไก่ใต้น้ำ เครื่อง
อย่าเว้า มึงอย่าเว้า มึงอย่า
อันนี้หยอดน้ำมันจักหน่อยครับ กัน ผงนัวนี่แล้วแต่คนจะใส่นะครับ ผมใส่แค่นี้ครับ <laughs> ใส่หลายนัวหลายเพิ่นว่า อันนี้ของผมจะใส่เป็นน้ำมันหอยครับ จะหอม แล้วแต่คนนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำมันหอย อ๋อ ลืมไป โอเค พอ น้ำปลานี่เดี๋ยวค่อยใส่ครับ เพราะว่าเกลือนี่ผมใส่ไปพร้อมกับเครื่องตำแล้วครับ นี่ บ่ได้ดังเตาถ่านครับ มื้อนี้ใส่เตาแก๊ส เดี๋ยวลืมหยอดน้ำก่อน บ่มีหัวครับ
อยากปลั๊กไฟขึ้นเลยนะ
ใส่เป็นแก๊สครับ ที่จริงเนี่ยปกติก็ใส่เตาถ่านนะครับ แต่มื้อนี้ใส่เตาแก๊ส
แม่ตีของยาย
<laughs> หลานก็ดื้อดื้อ ใบยี่หร่าครับ บ่มี มีแค่นี้ครับ มันบ่งาม นี่ก็สวนผักครับผม สวนผักของแม่ เฮ็ดน้อยๆ นะ พอได้กินอยู่เด้ครับ ตรงนั่งเฮ็ดคลิปแรกๆ อะครับ ตรงนี้ครับ นี่ใบยี่หร่า โอ้ ยังมีอากาศออกได้ครับผม แต่น้ำร้อนละ จะได้เปลี่ยนน้ำครับผม จะได้เปลี่ยนน้ำสองละ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใส่น้ำสองกัน แต่คงสิบ่สุกง่ายครับ ไก่หยาบ ต้องใส่ไฟเบาๆ ครับ ไฟแฮงบ่ได้ ไก่หยาบแฮง ใส่ไฟเบาๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ออกจากเตาแล้วครับ นี่ทีเด็ด ใบยี่หร่า ไป จะตัดภาพไปกินกัน นี่หน้าตาประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวอันดับแรกคือ นี่เขาเอิ้นไก่ใต้น้ำ สูตรสระแก้วเด้นี่ บ่รู้ว่าทางอื่นเขาเฮ็ดแบบใด ผมบ่ฮู้ดอกครับ อันนี้คือออเดิร์ฟครับ ออเดิร์ฟ ประมาณนี้ครับผม มาเด้อ สับปะรดบ่ค่อยเข้าเลยว่ะ
ฮ้อนๆ ครับ
เต็มใจครับ อื้อหือ
สุดยอด
เป็นไง สุดยอดตลอด
โอเค
เอาคือเปิดไฟมา มาครับ มา อื้อหือ
คนร้อยเอ็ด โอเค ขอบคุณพี่ป๊อกมากครับ